สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้
นะครับ ดูการยกล้อโชว์แล้วครับขอเสียงตบมือหน่อยครับ
พาแจ็คกี้ซานมาเบิ่งมอไซค์วิบาก <laughs> แข่งรถครับ
สุดยอด ฝีมือระดับไทยแลนด์แชมป์ไทยแลนด์
และที่สองนะครับเป็นพิชิตพรเท้ากาหลงหรือเจ้าเต้ย ที่สามเป็นสามารถทุมาสิงห์หรือเจ้ามืด นะครับที่สี่น่าจะเป็นเจ้าฟิว นะครับวิรชัยคำสง นะครับและที่ห้า เป็นเจ้าทีนะครับธีรพัฒน์ปะกิ่ง นะครับใน5ท่านในสนามก็เสร็จสิ้นการแข่งขันที่เรียบร้อยแล้วหลังจาก
มันยกหลอดโชว์เลยวะ
ดูนะครับดู
นั้นนะครับ
เมื่อยเลยเนี่ย
441 เขาจะยกเท้าสองเท้านะครับอยู่เนินท็อปนะครับตอนนี้กำลังอ้อมไป441นะครับ เขาจะทำให้ดูนะครับยกเท้าสองข้างแล้วก็ปล่อยมือด้วยนะ
อย่าไปให้ อย่าไปให้
คอยดูนะพี่ยอด
อย่าไปให้เขาทำท่าผาดโผนหลายสงสารรถเจ้าของเขา
เหรอเอาทางนั้นก็ออกมาซะกัน จบข่าว
ยกล้อนี่คนที่ยกเก่งที่สุดในสนามน่าจะเป็นเบอร์28นะครับน้องรถตู้ยกเก่งจริงๆ แต่วันนี้ ไม่ยกเลย เดี้ยงไปแล้ว
เอา สิ้นสุดการแข่งขัน พี่น้องทุกท่านครับ
มันยกได้แต่ขาพิตตี้
ขอเสียงตบมือ ให้คณะกรรมการทั้งผู้จัดและนักแข่งด้วยครับ
เอาแล้วล่ะ
ขอบคุณครับคุณครับ
<laughs>
ได้คลิปซ้ำสิละ
เออ
โอ้ได้คลิปซ้ำสิละเด้อครับ
และลำดับต่อไปจะเป็นการมอบนะครับ
มาหอดก็เจ้าแล้วซ้ำ
ก็เจ้าเลี้ยวซ้ำไปครับ
รางวัลสำหรับภาคบ่ายที่เราได้แข่งไปทั้งหมด10รุ่นนะครับ
ครับผมถ้าท่านยังไม่รู้ว่านักแข่งเกรดเอเขาหน้าตาหล่อเหลายังไงท่านมาดูตอนรับถ้วยรางวัลเพราะว่าจะได้ถอดหมวกมาดูความหล่อเหลาเอาการจะมีใครบ้าง
มาตะกอดอยู่อำเภอวังสามหมอ
เชิญเลยครับ
ได้แจ็คกี้ซัน ก็เจ้าแล้วเจ้า
ได้เบิ่ง2 นาที
ทำไมกลับก่อนไม่ได้มาด้วยกัน
2 นาที
สองสามรอบมาถึงแล้วซ้ำกลับ
เหรอ เปิดบ้านไปนะ
กลับเอา
ยังไงวันนี้ก็ต้องได้เข้าบ้าน นะครับรอผลจากพี่ตุ้ยแป๊บหนึ่งนะครับ
ที่ได้ปิดคลิปบ่ดิ
ยักเดี๋ยวที่เดี๋ยวเอาเลย
รุ่นแรกผมได้ประกาศไปแล้วนะครับอย่า
ใช่เลยครับ
โอ้
ลืมนะครับที่9 รถต้องมามอบรางวัลกับรุ่น
นี่ครับรถหลายด้วยนี่ หลายคันอยู่
กิตติมศักดิ์
จ้ามาคำโผล่แล้วเจ้าแล้วก่อน
ของรุ่นแรกด้วยเพราะรางวัลที่จะมอบนี่มีโรช็อป
เอาอะไรสิได้กลับมาที่นี่
นะครับจากของสนับสนุนที่ท่านได้เตรียมมาให้
ลำบากด้วย โอเคครับเอาเบิ้งซ้ำนี่ล่ะ